สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศยามเช้า ดูค่ะ สดใสมาก ดูดูวันนี้คือถูกส่งให้มาที่ทำงานที่อื่นนะคะกลุ่มอื่นนะ เดี๋ยว EP หน้าจะทำบอกสาเหตุนะคะว่าทำไม แต่ EP นี้คือว่าเกือบตุยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าดู นี่ อันนี้เป็นระบบรถไฟฟ้านะคะ ระบบรถไฟฟ้าคือเราไม่ต้องใช้กุญแจขอแค่กุญแจอยู่ใกล้ตัวรถนะมันก็จะเปิดอัตโนมัติกับไกลตัวรถมันก็จะออก มันก็จะปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เนี่ย ปุ่มเปิ่มเห็นไหม O B C D ก็คือแบบมันหมุนเอาแล้วจอดก็คือกดตรงนี้นะ กดตรงนี้ดู อะไรก็ใหม่หมดนะคะ แล้วก็โอ้โหออกตัวอย่างไวกระชากมาก น่ากลัวมากค่ะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ ก็เราขับรถได้ยังไงมันก็ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันก็แค่รู้สึกว่ามันยากไปนิดนึงสำหรับเรานะ คือกรุ๊ปก็ใหม่งานก็ใหม่ คืองานนะคือเราไม่รู้เลยช้อนถ้วยชามยาอยู่ไหนอะไรยังไง เส้นทางยังไงเราไม่รู้นะคะ ก็ไหนจะมาเจอรถใหม่อีกโอ้ my god นะ วันนี้รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเกรงมากค่ะ เกรงมากนะอ่ะอ่ะเอาเท่าที่ไหวค่ะ ดูวันวันหนึ่งฉันต้องเจออะไรบ้าง แต่โชคดีนะคะ วันนี้อากาศดีแสงแดดดู จับจ้านะคะ ไปต่ออย่ารอช้าค่ะ ไปค่ะ